สวัสดีครับ นักเรียนครับเป็นไงบ้าง โอเค เดี๋ยววันนี้คุณครูเอวิจะมาเฉลยนะเฉลยข้อสอบ O-NET ของพี่ป.6 นะครับ 2563 O-NET หลักสูตรนะครับ โอเค ปีการศึกษา 2562 นะครับ พอดีว่าจะมีแค่ 2 ข้อที่จะเฉลยวันนี้นะครับ จะมีข้อหนึ่งแล้วก็ข้อที่ 2 จะให้ดูว่าน้องๆ หรือพี่ๆที่ทำข้อสอบนี่ครับ มันเป็นยังไงครับ โอเค มาดูกันเถอะ มาดูข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งมันเขียนว่า Alice wants to go to the exhibition hall and she sees this sign on the walkway. What should she do? โอเค ดังนั้นเด็กๆก็ต้องรู้ว่าไงครับ ก็ต้องรู้ว่าคำว่า want to go want to go เนี่ยครับ รู้จักคำแปลไหม แปลได้ไหมครับ want to go แปลว่าอะไรครับ โอเค เก่งมาก want to go นี่แปลว่าอะไรครับ want to go แปลว่า ต้องการที่จะไปใช่ไหมครับดังนั้นอลิสต้องการที่จะไป โอเค เดี๋ยวคุณครูเขียนคำแปลให้เนาะ โอเค อลิสต้องการที่จะไป เรามีอะไรครับ ที่ไหนเอ่ย The exhibition hall exhibition คืออะไรครับ hall คืออะไร hall คือต้องเป็นหอประชุมใช่ไหมครับ exhibition คืออะไรครับ เดี๋ยวคุณครูเขียนคำแปลให้นะครับ โอเค exhibition hall ใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนแปลแบบนี้ครับ คิดว่าจะทำได้เนาะ มันไม่ยากหรอก โอเค ก็สอบ O-NET ครับ โอเค อยู่นี่ไง ใช่ไหมครับ โอเค อันนี้คือ exhibition hall ใช่ไหมครับ คืออะไรครับ คือนิทรรศการใช่ไหมครับ นิทรรศการ โอเค ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษนะครับ And she sees see see คืออะไรครับ เห็น มองเห็นใช่ไหมครับ ดังนั้นอลิสเธอมองเห็นอะไรเอ่ย โอเค เดี๋ยวครูเขียนคำแปลนะกำลังพิมพ์คำแปลครับ And she sees โอเค เดี๋ยวเขียนคำแปลให้ด้วยนะ จะได้เก่งมาก โอเค and she sees this sign. This sign sign นี่คืออะไรครับ sign นี่คืออะไรครับ sign นี่คือสัญลักษณ์ใช่ไหมครับ โอเค ดังนั้นเขาเห็นป้ายสัญลักษณ์นี่ครับ โอเค เวลาเด็กๆเห็นป้ายสัญลักษณ์นี่ครับ เนาะ คิดว่าเป็นยังไง คิดว่ามันคืออะไรครับ มีอะไรครับ สังเกตอะไรก่อน มีลูกศรใช่ไหมครับ มันชี้ยังไงครับ ให้ไปยังไง ให้เดินตรงไปใช่ไหมครับ โอเค on the walkway walkway คืออะไรครับ walkway คือทางเดินใช่ไหมครับ ทางเดิน โอเค เป็นทางเดินใช่ไหมครับ เห็นอลิสไหม เห็นอลิสในรูปภาพไหมครับ นี่ไง อันนี้ดูนี่ครับ โอเค Teacher ก็วาดรูปอลิสให้เด็กๆดูนะว่ามันไม่ยากหรอกเหมือนที่เราคิดใช่ไหมครับโอเคอันนี้กำลังเขียนคำแปลให้นะก็เลยมันช้านิดนึงใช่ไหมครับ โอเคก็เลยมันช้านิดนึงใช่ไหมครับ นี่ไงโอเคมาเขียนแบบนี้ใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวทำให้สวยนิดนึง โอเค What should she do? What should she do กันอะไรครับเธอจะทำยังไงเอ่ย เธอต้องการปฏิบัติยังไงครับ หรือ เธอควรจะทำยังไงเธอควรจะทำยังไงถ้าเห็นไปนี่ครับ เห็นไปนี่ใช่ไหมครับเธอจะทำยังไงครับดังนั้นอันนี้มาว่าเราเรื่องคำศัพท์ใช่ไหมครับเด็กคนไหนที่ได้คำศัพท์ก็ทำง่ายเนาะทำง่ายครับเดี๋ยวคุณครูเขียนคำเดี๋ยวคุณครูเขียนคำแปลให้หมดนะโอเคเราจะอ่านอีกรอบนึง Alice want to go. Want to go คืออะไรครับต้องการที่จะ ไป ใช่ไหมครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ ที่มันจะดูดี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  สีนี้โอเคไหมโอเคนะโอเค Alice want to go. Alice ต้องการที่จะไป to the exhibition hall. Okay, and she sees แล้วจะเห็น this sign ป้ายสัญลักษณ์นี้เนาะครับ โอเค on the walkway, on the walkway. Okay, what she should do ใช่ไหมครับ โอเคมาดูตอนนี้นะครับมาดู choice นะครับเรามี choice จะมีสี่ choice ใช่ไหมครับนายต้องจำไว้ว่าหนึ่งข้อแบบนี้มีกี่คะแนนครับหนึ่งข้อแบบนี้คือ 2.5 คะแนนเองข้อแรกตั้งเขียนอะไรครับ Go upstairs. Go upstairs คืออะไรครับ รู้จักไหม Go upstairs แปลว่าอะไรเอ่ย แปลให้teacher ฟังได้ไหม Go upstairs คือ เก่งมากครับ Go upstairs คืออะไรครับคือ ขึ้นบันไดไปเนาะหรือเดินขึ้นบันไดเองครับอันนี้คือ go upstairs มีคำว่า upstairs upstairs ข้างบนนะชั้นบนชั้นบนครับคือบันไดเองนะครับ ขึ้นบันไดไปใช่ไหมครับ โอเค ข้อ2โอเคเดี๋ยวเขียนให้ดูดีๆนะครับจะเซฟไว้ด้วยโอเคข้อ2มันเขียนอะไรครับ walk straight มีคำว่า straight เห็นไหม straight อันนี้คือ straight ใช่ไหมครับคือ ตรงตรงไปใช่ไหมครับ walk straight walk straight อะไรครับเดิน ตรง ไปครับ เดินตรงไปดังนั้นอันนี้คือเฉลยใช่ไหมครับตอบข้อไหนครับนี่เฉลยครับเราก็ต้องตอบข้อที่2เองครับ ข้อที่2เองใช่ไหมครับ เดินตรงไปครับต้องตอบข้อนี้ครับ เห็นไหมเราได้คะแนน 2.5 คะแนนใช่ไหมครับได้คะแนนง่ายมากเนาะ โอเคใช่ไหมข้อนี้ครับข้อนี้ต้องตอบ ข้อ2ใช่ไหมครับข้อนี้ตอบข้อ2ตอบข้อ2นะ โอเคถ้าเรามีคำว่า go out of the building go out of the building คืออะไรครับคือออกไปจากอาคารใช่ไหมครับเพราะเรา building คือตึกนะตึกหรืออาคารเองใช่ไหมครับ go out of the building ใช่ไหมครับคือออกไปจาก อาคารเองออกไปจากอาคารใช่ไหมครับ ออกไปจากอาคาร โอเค ออกไปจากอาคาร เดี๋ยวมาช้านิดนึงนะผมไม่ถนัดเขียนภาษาไทยนะครับก็พยายามนิดนึง โอเค thank you แล้วก็ walk on air นี่ครับ walk on air นี่ครับแต่เราจะแปล ตรงตัวใช่ไหมครับมันแค่อะไรครับมันแปลว่าเดินขึ้นไปบนอากาศใช่ไหมครับ ซึ่งมีความหมายว่า มีความสุขมากครับ walk on air แปลว่ามีความสุขมากครับมีความสุขมาก โอเคนะครับมีความสุขมาก จำไว้นะอันนี้ครับมีความสุขมากเนาะ walk on air แปลว่า มีความสุขมากครับโอเคคือสังเกตว่าตอบข้อไหนครับ ตอบข้อ2ครับ โอเคมาดูข้อ2ครับข้อ2เป็นอย่างนี้นะ Look at the label โอเค look at the label label นี่คืออะไรครับ label นี่อาจจะเป็นป้ายหรือสัญลักษณ์ก็ได้นะครับดังนั้น look at the label คืออะไรครับคือมองไปที่ป้ายใช่ไหมครับหรือที่สัญลักษณ์เองครับอยู่นี่ครับ เห็นอะไรเอ่ย เห็นอะไรเอ่ยเป็น โอเค look โอเค look at the label มีอะไรครับมันเขียนว่า two tablespoons มีคำว่า tablespoons อันนี้มี butter butter คืออะไรครับเนยอ๋อ คนจะออกเสียงว่า margarine ใช่ไหมครับจริงๆฝรั่งเราออกเสียงอะไรครับออกเสียงว่า margarine โอเค margarine โอเคคือเนยเทียมใช่ไหมครับมีอะไรครับ cup water ใช่ไหมครับแต่เป็นถ้วยน้ำเนาะแล้วก็มี egg egg คือไข่ใช่ไหมครับ อันนี้มันเขียนว่า Paula wants to bake a cake. Bake a cake คือ Paula ต้องการจะอบเค้กใช่ไหมครับ from cake mix จาก เค้กที่ผสมจาก cake mix คือ จากผสมเค้กพวกนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับจากเครื่องนี้ผสมเค้กนะครับเขา What will she need? What will she need ใช่ไหมครับ What will she need คืออะไรครับ เขาต้องการอะไรครับ โอเคพวกเรา wants to bake a cake พวกเราอยากต้องการจะอบเค้ก from cake mix อันนี้เป็นส่วนผสมใช่ไหมครับดังนั้น what will she need เขาต้องการอะไรเอ่ยข้อหนึ่งมันเขียนอะไรครับ butter and egg โอเคสังเกตว่านี่ butter อยู่นี่มีอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับฝั่งนี้มี butter นะ egg มีไหมอยู่ที่นี่ครับไข่แต่ว่าน้ำที่นี่มีไหมไม่มีน้ำก็เลยตอบข้อนี้ไม่ได้ครับ ดูข้อ 2 an egg egg คือไข่อยู่นี่ครับ แล้วก็margarine นี่ครับ แต่ว่าน้ำไม่มีนะโอเคมาดูข้อที่ 4 ครับ มีอะไรครับ margarine อยู่ที่นี่ครับ water อยู่ที่นี่ครับ butter อยู่ที่นี่ครับ อันนี้เขาบอกอะไรครับ butter or margarine แสดงว่าใช้แค่อันเดียวก็ได้ ใช้อันเดียวได้ครับ ไม่ต้องใช้สองอันครับ แต่ละ or แปลว่าหรือ เนยหรือเนยเทียมครับ แต่นั้นต้องเอาแค่อันเดียวครับ อันนี้เอาสองอันได้ไหมไม่ได้ครับ มาดูข้อนี้ครับ water อยู่ที่นี่ครับ butter อยู่ที่นี่ครับ and egg อยู่ที่นี่ครับ ก็เลยตอบข้อไหนครับ อันนี้ง่ายนะ ก็เลยตอบข้อ 3 ครับ ตอบข้อ 3 เนาะ โอเคนะ โอเค เดี๋ยวเราจะต่อโอกาสหน้ากันนะครับ Thank you. Bye bye.